อากาศสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคครับ ครับพบเจอกันเช้าของวันอาทิตย์ที่ 21 เดือนธันวาคม 2568ครับพบเจอกันเช้านี้เรื่องเล่า ครับของตัวเลขแนวทาง ถือว่า มื้อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงวันที่ 21 แล้วนะครับ ครับแอดวิไลก็ทยอยไปหลายสำนักแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเช้านี้แอดวิไลก็มาอ่านคอมเมนต์นะครับ มี FC ถามหาว่า สองตัวมาตัวเด่นบนล่างของแม่เกสรยังไม่เห็นนะครับ เอาเช้านี้นะครับแอดวิไลจะมานำเสนอเป็นชุดเด่นบนล่างนะครับของแม่เกสร สามตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นบนล่างนะครับสามารถไปบนไปล่างได้สูตรนี้ อาจจะได้เขาก็มารอติดตามกันนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางของแม่เกสร FC ถามหากัน สูตรเด่นบนล่าง3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาครับ เท่านี้นะครับเป็นจังใดคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ต่างถิ่น ตามภาคต่างๆนะครับเป็นจังใดรายงานอากาศเข้ามานะครับ FC ของแอดวิไลนะครับ รายงานอากาศเข้ามาเช้านี้อากาศหนาวเย็นส่ำใดนะครับรายงานเข้ามานะครับตามข่าวพูดคุยกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยมา เดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอนะครับงวดนี้ก็ถือว่า ปู่594ก็กลับมาแล้วนะครับแอดวิไลก็ได้ทำอัดคลิปไปแล้วชุดบน นะครับ ได้ปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางให้ FC ได้ติดตามกันไปนะครับ ก็คือแนวทางของปู่594นะครับ ช่วงหลังๆมามันหลุดปู่ก็เลยหยุดรีแลกซ์สูตรใหม่ นะครับแล้วก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ งวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับ252นะก็เข้า แล้วก็งวดที่ผ่านมา895ก็เข้า แล้วงวดนี้ปู่ก็เลยว่าคงจะเดินแล้วนะครับสูตรคงเดินแล้ว ปู่ก็ได้ส่งมาให้นะครับ แอดวิไลได้นำเสนอให้ FC ได้ติดตามกันไปนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ตามใจ FC คือกันนะครับได้มาแล้วก็ปล่อยทันทีคือกัน เด่นบนล่างแม่เกสรมา1ตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่า FC ถามหากันสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียน ตัวเลขแนวทางครับใส่เวลาบ่โดนนะครับ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกำลัง เริ่ม ส่งกาแฟนะครับแม่บ้านก็ มี FC คอมเมนต์มาว่าให้พ่อวิไลกินกาแฟดำแม่บ้านก็จัดให้เลยนะครับบักขมปีเลย นะครับกาแฟดำ นะครับ ตกมาปีนี้ก็ครับโรคภัย ลุ่มเหล่าไม่เคยเป็นหอบก็เป็นนะครับ FC ไม่เคยเป็นหอบก็เป็น นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ คอมเมนต์มา ให้กำลังแรงใจนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง บอกสูตรยา นะครับการรักษาเนื้อรักษาตัวการใช้ชีวิตแบบใดนะครับ ครับส่วนใหญ่คนเฮาก็ จะกินส่วนใหญ่นะครับความมักง่ายความ นี่ก็จะกินพวกที่อินวันนะครับส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บ่ดีต่อสุขภาพนะครับ มี FC เพิ่นคอมเมนต์มา ว่าเราต้องกินกาแฟดำนะครับมีโรคมีภัย เป็นความดันเบาหวานนี่ แม่เกสร2 มกราคม 69จะลงพศอยู่เรื่อยนะครับ งวดต่อไปเป็น69แล้วนะครับเป็นปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าใกล้เข้ามาคือกันนะครับอีกบ่กี่วัน นะครับ เขาก็จะได้นุ่มขึ้นไปอีกปี <laughs> เป็น วัยแรกแย้มอีก1 ปีนะครับ แม่บ้านเพิ่นหัวเพิ่นยิ้มครับเพิ่นว่าเพิ่นจะได้เป็นสาวไปอีก1 ปี อ๋อ เอิ้น FC กินกาแฟน้ำด้วยเนี่ย
ไม่ได้พี่กินกาแฟ
หนาวบ่
หนาวเนาะ
ฮะ
หนาว
หนาวแล้วเนาะ ละเนาะนี่แปลว่างใดหนาวละเนาะ
<laughs>
เอาเว้าได้ก็ต้องแปลได้คำว่าละเนาะนี่
แปลว่าเป็น
คำว่าหนาวละเนาะนี่แปลว่างใด หนาวจริงๆบ่
หนาวอีหลีเอาล้อวะ
หนาวอีหลีอ้อร้อนแล้วหนาวละเนาะ พูดได้ต้องแปลได้
หนาวจริงๆจังๆว่ะ
หนาวจริงๆคำว่าละเนาะ
สวัสดีพี่ ลืม
ลืมค่ากินกาแฟ
แล้วจะว่าอีก
เดี๋ยวสิว่าแม่บ้านบ่สวัสดีตามที่จริงแม่บ้านเพิ่นเป็นคนล่าเริงนะครับ
เดี๋ยวสิว่าบ่สวัสดี
บ่ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่สวัสดีอีกสิ
ข้าจะกินอยู่หันละใช่ไหม
เพิ่งกลับมาจากบ้านสวนเพิ่นไปกรีดยางคนเดียวนะครับแม่บ้านช่วงนี้ เพิ่นว่าแอดวิไลบ่แข็งแรง ห้องน้องผู้ผาก็ลุกออกจากเปมาแล้วพุ่น
นั่นไหมลูก
น้องผู้ผาสิมากินหยังเนี่ย เอา
ไปครับไป
โอ้
ครับ
พวด
ครับเนี่ย
ปลากินปลาทองโกเต็มปากเลยน้องผู้ผา เอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเรื่องเล่าของตัวเลขแนวทางได้เบิ่งกันแน่นอน
อันนั้นมันขมของพ่อ อันนี้ขม
เขาก็ถ่ายภาพบรรยากาศในครอบครัวให้ FC เบิ่งไปนำจังบอซี่เลือดนะครับ เด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่างงวดนี้
ยำสินะ ปวดกวนยางๆเลย
เด่นบนล่าง กินแล้วไปแปรงฟันล้างหน้าเด้อเดี๋ยวพ่อจะพาไปแล้ว
มันมีที่น้ำไม่ใช่กระดาษพ่อ
เด่นบนล่างนะครับแม่เกสรงวดนี้ได้มาที่2
ไม่ไปรับควรก่อน
3
แม่ไปนำบ่
6
แม่ไปนำบ่
ไม่ใช่
นี่คือเด่นบนล่าง2 3 6มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์
แม่ว่าไปเพื่อจะซื้อไหนเนี่ย แม่ซื้อดอกไม้ปลูกนะ
อือฮึ
มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์
ไปตอนแรกโดนบ่ นะคะ
บ่หอดสว่าง
ฮะ
หอดสว่าง
จักโมง จักโมง
4-5 โมงเลยสิมา
มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทาง เด่นบนล่างแม่เกสรนะครับที่ FC ล่อค่อยกันนะครับ3ตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแอดวิไลลงให้นะครับ ลงให้ วันที่ ครับลงให้วันที่ มื้อนี้วันที่21นะครับ ธันวาคม68นะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากล่า FC กันไปนะครับ FC ขอกันมานะครับได้มาแล้วนะครับเด่นบนล่างมา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์2 3 6จากล่ากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ